ไม่รู้สึกไงเพราะว่าเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันมีคนเป็นตระกูลเรามันเป็นอยู่แล้วใช่คนในครอบครัวเป็นอยู่แล้วก็เลยไม่รู้สึกยังไง
อ๋อ
ข้าวเนาะก็น่าจะ2
ค่ะ
ล้านฝ่า
จะ2 ล้านกว่า
พี่อ่ะถามว่าพี่อ่อนแอไหมไม่รู้อ่ะแต่พี่รู้ว่าพี่อ่ะไม่อ่อนแออ่ะถามว่ามันมีจุดอะไรพี่ก็นึกถึงแค่ลูก แค่นั้นเองนะ
นึกถึงหน้าลูกไว้
ใช่เออพี่ก็นึกถึงลูกอย่างเดียวว่าเออว่าคือแบบเออเราก็ต้องอยู่ดีเพราะว่าลูกเราก็บอกลูกเราพูดคำเดียวว่ามันเป็นได้มันก็หายได้แม่ก็หายกันเยอะแยะอะไรอย่างนี้เออ
อืม กำลังใจจากลูกคนที่เรารักนี่เลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่เขาพูดอย่างนั้นแต่ว่าถามว่าพี่อ่ะ
ค่ะ
ไม่เครียดไหมไม่เครียดท้อไหมไม่ท้อเออแต่ถามว่าเหนื่อยอ่ะคือเหนื่อยเหนื่อยอ่ะก็คือแบบเหนื่อยกับอะไรอ่ะเราแบบนี่แหละเหนื่อยกับการเดินทางเหนื่อยกับอะไรอย่างนี้ไงเออพี่ก็ไม่เครียดไม่อะไรอ่ะ
ค่ะ แต่พี่เป็นคนคิดบวกมาก
ใช่ที่เป็นคนใช่ใช่มีแต่คนบอกว่าพี่อะเป็นคนคิดบวกไงเพราะว่าเอาง่ายๆเอาวางแผนหมดแล้วก็คือแบบรู้อยู่แล้วไงว่ามันต้องอย่างนี้เพราะว่าเราอ่ะมีคนเป็นอยู่แล้วนึกภาพออกปะ
อืม ค่ะ
พี่ก็อยากบอกว่าก็อย่าไปกลัวอย่าไปอะไรทุกคนอ่ะไปฟังคำพูดแบบว่าคนที่เขาเป็นหรือไม่เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ว่ามันน่ากลัวนะมันต้องเป็นอย่างนั้นนะมันต้องเป็นอย่างนี้นะต้องรักษาอย่างนั้นนะต้องให้คีโมทรมานนะแต่จริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นอ่ะคนที่เป็นแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ทรมานขนาดนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เออมันอยู่ที่จิตใจอย่างเดียวเพราะว่าไอ้โรคมะเร็งเนี่ยเอาง่ายๆคือหนึ่งอย่าเครียดปล่อยไปเลยก็คือถ้าเป็นแล้วก็นึกอย่างเดียวคือว่าเขารักษากันหายเยอะแยะ
ค่ะ
เออไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปนั่งเครียดแล้วเราก็ไม่ต้องไปนึกถึงคนอื่นว่าคนนั้นบอกว่าอย่างนี้คนนี้บอกอย่างนี้ไม่ต้องไปนึกเลยคือแบบเราทำขั้นตอนตามหมอบอก อย่างนั้นอย่างนี้เออขั้นตอนตามหมออย่างเดียว
ทำตามที่หมอบอกคิดบวก
ใช่ทำไมที่หมอบอกอย่างเออคิดบวกอย่างเดียว
ให้กำลังใจตัวเอง
เออให้มันตัวเองอย่าไปเครียดอย่าไปท้อเพราะว่าใช่เพราะคนที่เป็นมะเร็งอ่ะเข้าใจอยู่แหละว่ามันกลัวแล้วมันก็จิตตกอยู่แล้วแหละเออแต่ว่าสมัยเนี้ยจริงๆเขาเป็นกันเยอะแยะ
ยิ้ม อืม ค่ะ
เออเป็นได้ก็หายได้จริงๆใช่แล้วก็หายได้แค่นั้น
เป็นได้ก็หายได้ อยู่ที่สภาพจิตใจเรา
ใช่ที่มันใจเราใช่แล้วก็คือใช่นั่นแหละ
โอเค ค่ะ
ถามว่าพี่อยากวางแผนเพิ่มก็คือใช่อยากวางแผนเพิ่มกับประกันนี่แหละแต่ถามว่าจะทำอะไรไหมก็คือไม่อยากจะทำอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า ใช่ไม่อยากทำแล้วคนเป็นคนที่แบบเป็นอันเนี้ยก็คือไม่อยากทำอะไรแล้วแต่ว่าถามว่าอยากวางแผนเพิ่มไหมณตอนที่ยังไม่ได้เป็นก็คิดว่าอยากวางเพิ่ม อยากวางเพิ่มเพราะว่าเอาง่ายๆเนาะ คนเป็นแล้วอ่ะถ้ารักษาแบบเอกชนอ่ะมันก็ มันผิดกันอ่ะมันก็ดีอ่ะแต่ว่าถามว่าเงินถ้าทำน้อยอ่ะมันก็
อืม ค่ะ
เออใช่มันก็ไม่พอหรอกเออใช่นั่นแหละแต่ถ้าเกิดพี่ก็อยากบอกนะถ้าเกิดว่า
ตาม ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าอยากทำประกันอ่ะก็คือทำแบบเออเยอะ <laughs> แบบเยอะๆไปเลยแบบรักษาเพราะว่าของพี่เองอ่ะมันนานหมดไป2
ค่ะ
ล้านฝ่าแล้วยังไม่รวมอะไรอ่ะมันก็หนักมันก็หนักเหมือนกันแต่พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่รักษาไอ้ ไม่ใช่เอกชนก็คงจะเออยังไม่จบหรอกป่านเนี้ยอืม
พี่จ่ายเยอะไหมคะในส่วนของการซื้อประกันหรือวางแผนที่พี่ซื้อไว้
ไม่ไม่เยอะนะเบ็ดเสร็จก็น่าจะรวมทั้งหมดก็น่าจะ29,000
ต่อปี
ใช่ 29,000ต่อปี
อื ม แล้วผลประโยชน์ก็คือมัน cover มันยังตอบโจทย์เราได้อยู่แล้วมันก็ยังคุ้มครองเราอยู่ใช่ไหมพี่นะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่มันคุ้มครองเราอยู่
ค่ะ อืม
อืม
โอเคค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับด้านโรคร้ายแรงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อเสนอแนะหรืออะไรก็ตามที่สนใจนะคะสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์ค่ะ ในส่วนของคลิปนี้แล้วฝากติดตามนะคะในส่วนช่องประกันรอบทิศbyตรีชฎาด้วยนะคะตรีจะพยายามลงข้อมูลนะคะที่ให้ความรู้และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนค่ะถ้ายังไงฝากทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะหากเป็นอะไรก็ตามให้มีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
Your skin right, need the fire. Then we can, baby, we can change the feel alright.